ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือแดดคักแดดแน่แท้ แต่ที่ผ่านมานี่ มีมื้อนี้ล่ะทรงคักกว่าซุมื้อ ที่ผ่านมาก็แดดบดแน่ ฝนตกรินแน่เนาะ แต่มื้อนี้ โห เต็มที่ แดดออกซะเต็มที่เลย เบิ่งเด้อ เบิ่งฟ้าเด้อค่ะ สีฟ้างามคักปานหยัง ฟ้าขาว เห็นชัดๆ เลย มันแดดมาก ร้อนมาก แดดจ้ามาก แดดจ้า แดดเปรี้ยงเลยแหละ จ้า แดดเปรี้ยง แดดจ้า แดดเปรี้ยง โอ้ย จะไปไหนรอดคะเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลยนะ รุ่นเนี้ย ทำกลางแดดนี่เป็นลมเลยนะเนี่ย พี่น้องเอ้ย ดูแลสุขภาพหน่อยเด้อ ดูแลสุขภาพตัวเอง แดดๆ ก็เข้าฮ่มเข้าเงาเด้อ พี่น้องเอ้ย เวียกงาน เวลาแดดบดก็จั่งออกเฮ็ด เอาสุขภาพไว้ก่อนเด้อค่ะ ด้วยความเป็นห่วงจากยายนุชค่ะ นะ แดดคัก อายแดดวือๆ อยู่ดีมีแฮงเนาะค่ะพี่น้อง ทุกสุข สุผู้สุคน คิดฮอดคิดถึงกันเสมอเนาะค่ะเนาะ ส่งกำลังแรงใจให้กันเสมอค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ